งอเข่างอเข่า
กางขาออก อ้าว อ้าว โอ้พี่เลโอ อ่ะ เออมาเสียบกันให้ลูกข้างนี้มา เอ้ย เสียบข้างนะคะ
เย้
มือค่ะหมู เด็กน้อยเอ้ยข้างหลังเห็นไหม ท่าที่แปด ข้างหลังเฮ็ดหยังกันล่ะลูก
หนึ่ง
อายกมือขึ้นอาชูมือขึ้นสูงสูงว่าเก่งๆอ่าทำ เอาบอลให้เด็กหน่อยเตะไปหยังเอาเว้ย มา ฮะ เอาบอลให้เด็กหน่อยเตะไป เออไปยืนเขาแถวเขาอยู่ในห้องพุ่นล่ะลูก อ่าแม่จะต้องเฮ็ดจังไดลูก
โยนอย่าโยนหินออกมานะครับอย่าโยนหินออกมาอย่า
หลั ง อ่ามองอ่ะนี่
มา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  เร็ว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 จะเข้าห้องแล้ว
เออ จีนนแมงจีนนแมงจีนน ไปเต้น
ท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งแล้วแล้วแคนพาน้องทำเร็ว อ้าว
ท่าที่หนึ่งน้ำท่าที่หนึ่ง
ครูแควนมาอยู่ที่
มือมือมือนี่
อ่าดูดูพี่เลโอนะคะ
เลโอเขายังจำได้
เลโอเก่ง เลโอเก่งมากเลยแล้วก็น้องอะไรนะ น้องไอริน
ไม่ตอบเลย
เก่งทุกคนเลยอ่า
ใช้กำลัง
อ่า
หนูเต้นไปเลยลูกหนูเต้นไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลมาดี แวนเอายังไปไว้ในห้องกัน
ว่าเก่ง
อ่าทำ เอาบอลให้เด็กหน่อยเตะไปหยังเอาเว้ย
มา
มา ฮะ เอาบอลให้เด็กหน่อยเตะไป เออไปยืนเขาแถวเขาอยู่ในห้องพุ่นล่ะลูก
อ่าแม่จะต้องเฮ็ดจังไดลูก
โยนอย่าโยนหินออกมานะครับอย่าโยนหินออกมาอย่า
หลั ง อ่ามองอ่ะนี่
มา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  เร็ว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 จะเข้าห้องแล้ว
เออ จีนนแมงจีนนแมงจีนน ไปเต้น
งอเข่างอเข่า
กางขาออก
อ้าว อ้าว โอ้พี่เลโออ่ะเออมาเสียบกันให้ลูกเอาลูกมาเอ้ยเสียบข้างนะคะ
มือค่ะหมู
เด็กน้อยเอ้ยข้างหลังเห็นไหม
ท่าที่แปด
ข้างหลังเฮ็ดหยังกันล่ะลูก
พอพอ
อายกมือขึ้นอาชูมือขึ้นสูงสูง
ท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งแล้วเร็วแคนพาน้องทำเร็ว อ้าว
ท่าที่หนึ่งน้ำท่าที่หนึ่ง
ดูแควนมาอยู่ที่
มือมือมือนี่
อ่ะดูดูพี่เลโอนะคะ
เร็วเขายังจำได้
เลโอเก่ง เลโอเก่งมากเลยแล้วก็น้องอะไรนะ น้องไอริน
ไม่ตองเลย
เก่งทุกคนเลยอ้าว
ช่วยกันนะ
อ้าว
หนูเต้นไปเลยลูกหนูเต้นไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลวาดี แหวนเอายังไปไว้ในห้องก่อน